สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon วันนี้มาส่งงานกับ Toyota Fortuner นะครับ สตาร์ทรถครับ สตาร์ทรถนะครับ Daylight นะครับ Blue Running จะกวาดซ้ายขวาด้วยสีน้ำเงินสองรอบนะครับ แล้วก็กวาดไปกวาดกลับหนึ่งรอบนะครับ อ่า แล้วก็กลับมาเป็นสีขาวนะครับ ขอทางครับ ไฟเลี้ยวก็จะเป็นไฟเลี้ยว turn running นะครับ ปิดปิดขอทางครับ เปิดไฟหรี่ครับ เปิดไฟหรี่มาก็จะมีวงแหวน บี เอ็ม Style ติดขึ้นมาเลยนะครับ อ่า นี่นะครับ เป็นวงแหวน บี เอ็ม Style นะครับ นี่นะครับ คันนี้นะครับจากของเดิมนะครับ เป็นหลอดฮาโลเจนนะครับ ลูกค้าบอกไม่สว่างนะครับ เข้ามาทำการปรับเปลี่ยนนะครับ เป็น projector Bi-vox เก้าจุดหนึ่ง Black Edition นะครับ พร้อมกรอบวงแหวน บี เอ็ม Style นะครับ แอล อี ดี ตัดหมอกนะครับ เปิดตัดหมอกนะครับ อันนี้เป็น แอล อี ดี ตัดหมอกนะครับ นี่นะครับ ไฟต่ำครับ อ่า นี่นะครับ projector เก้าจุดหนึ่ง Black Edition นะครับ ตัวนี้สกรีนโลโก้ร้านนะครับ BT Premium Auto Xenon นะครับ ชัดเจนนะครับ สูงครับ projector ของเรานะครับ จะเป็น bi-xenon สูงต่ำในตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแสงหน้ารถหลังจากที่เราติดตั้งเสร็จนะครับ อันนี้เป็นแสงนอกตัวรถนะครับ เส้นคัตออฟคมๆนะครับ แสงเข้มจับถนนนะครับ ไฟสูงครับ ไฟสูงเปิดทีสว่างทั้งซอยนะครับ ดูแสงผ่านฟิล์มกันครับ แสงในตัวรถและนอกตัวรถนะครับ สว่างไม่ต่างกันเลยนะครับทางร้านนะครับ มีห้องตั้งไฟระดับมาตรฐานนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจติดตั้งชุด projector แบบนี้นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เพจ Facebook นะครับ BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขาเลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ